ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี กดหรือยังเนี่ยอ่ะ เช็คกล้องก่อนแป๊บนึง อ่ะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องทีมงานมหาเฮงนะคะ ทางเพจ Facebook เก้าสิบเก้า บ่าวอีสานพาเฮง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ ทางบ่าวอีสานพาเฮงช่อง YouTube ของทีมงานมหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อนะ สำหรับไลฟ์สดกับบ่าวอีสานพาเฮงพี่น้อง อ่า คลิปนี้ตามแนวทางไผละแอดมินเจี๊ยบ แตก สนั่นฮาฮา นะคะเนาะ คลิปนี้ตามแนวทางลาวพัฒนา ปูหาเจ็ดแปด แม่นอีหลีพี่น้องแตกมาหลายรอบแล้วพี่น้อง แตก ของสัปดาห์นี้เนาะวันจันทร์ที่ผ่านมา วันจันทร์ที่ผ่านมาเห็นบ่พี่น้อง เข้าเต็มๆเลยนะคะสำหรับ แนวทางลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปดวันจันทร์แตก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 จับคู่แตกแตกตรง แตกตรงตรง อ่าหกสองนี่ก็ ออกเต็มเต็มเนาะ หกสองล่างนะคะหกสองออกล่างเต็มเต็ม เห็นบ่พี่น้องคู่หาเจ็ดแปด อันนี้ของวันจันทร์ ให้ว่า แม่นคักหลายสำหรับแนวทางของเพิ่น อ่ามา วันวันพุธ วันพุธ อันนี้ก็เป็นล่างตัวนี้พี่น้องออกล่าง โอ้ล่าง หกสองกับเขาล่างห้าห้ากับเขาล่างตัววิ่งมาด้วยกันอีกแล้วแตกอีกแล้วนะ แตกอีกแล้ว แม่นคักหลายสำหรับผู้หาเจ็ดแปด นะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ครับ ทางช่องทางเพจ Facebook อย่าลืมกดถูกใจนะคะกดหัวใจ สิได้บ่พลาด แนวทางเด็ดๆตัวเลขด่วนๆจากทีมงานมหาเฮงเนาะค่ะเนาะ เอาสรุปอ่า หาหาเขาล่างพี่น้องเอาล่างอีกแล้วนะคะแม่นมากปูห้าเจ็ดแปด มาสำหรับ วันศุกร์ ให้มาแล้ววันศุกร์นี้นะคะแนวทางลาวพัฒนาปูห้าเจ็ดแปดวันศุกร์ที่สิบเจ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก วิ่งลูดเพิ่นเนาะมันเขาน้ำกัน วิ่งลูดมันวิ่งลูดวิ่งลูดมาด้วยกัน เพิ่นให้มาเจ็ดกับแปด ให้มาเจ็ดกับแปด จับคู่กับสี่คู่สี่หางคือเก่า สี่คู่สี่หาง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดแปดแปดเก้า ให้ว่าแปดมาหลายหลายพี่น้อง นะ แปดมา หนึ่งสองสามสามคู่ ตัวกันเบิ้ล รอบนี้ที่ว่าหาหานี่ แห้งหน่อยครับเนาะพี่น้องเนาะ กันเบิ้ล เอิ้นมันแตก ตัวเบิ้ลแต่ว่าปูกระจับคู่เด่นออกมาพี่น้อง หาหานี่มันอยู่ในชุดสี่คู่สี่หางที่เป็น ตัวเด่นของปู อ่านี่ ตรงๆเลยนะคะแตกตรงๆ สำหรับ วันศุกร์ สี่คู่สี่หางอันตรายค่ะ นี่พี่น้อง เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดแปดแปดเก้า ว่าหลายคู่ดอกพี่น้องสำหรับแนวทางของ ปูหาเจ็ดแปด หลังแตกออกไปปูกะ ส่งให้แอดมินเจี๊ยบเลยล่ะอ่า ทางทีมงานก็ลงไปแล้วผู้ใดที่บ่ทันได้เห็นคลิปกะ เพิ่งจะเห็นคลิปกะพิจารณาเมืองเด้อค่ะเด้อนะ อ่า เวลาแม่นกะแม่นคักหลาย มีเข้ามีหลุด อ่าบางที่กะ เข้าแล้วก็หลุดแล้วก็เข้าอีกของปูหาเจ็ดแปดนี่แต่ว่าสัปดาห์นี้เนาะวันจันทร์กะแตกแตกล่างวันจันทร์ออกหกสองล่าง วันพุธ ก็มาหาหาล่าง อ่า ให้ว่าเด่นล่างตัวนี้พี่น้อง นะ แต่ว่าวันศุกร์นี่ก็รอติดตามไว้นำกัน นะวันศุกร์นี่รอติดตามไว้นำกัน ว่าจะแตกต่อบ่ สำหรับสี่คู่สี่หางนี่ บางรอบก็ฉิวเฉียด <laughs> ว่าหลาย เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็ว่าอ่าเพิ่นงบหน่อยเพิ่นตามแต่ เลข เลขคู่เลขเป่า เขาก็คือเขาหลุดก็คือหลุดเพิ่นว่าเพิ่นบ่ตามมาได้เพิ่นตามแต่เลขเป่าเผอิญว่าหาหากะเป่าพอดีอีกพี่น้อง อืมมีโชคมีหมานนำปูในบ่เนาะค่ะเนาะ อ่าให้มาแล้วก็อย่าลืมนะคะเด้อนะคะให้มาแล้วสี่คู่สี่หางที่ว่านี่แต่ว่าแอดมินเจี๊ยบสังเกตมึงนี่แปดปูจับคู่มาหลายเลยเนาะค่ะเนาะแปดเลขสี่ตัวนี่ปูให้จับแปดมาตั้งว่าสามตัวพี่น้องมีเจ็ดแปดแปดแปดแล้วก็แปดเก้าติดแปดทั้งสามตัว อ่า ตัวเดียวน่าจะเด่นแปดแต่ว่ามันสิมานำกันบ่นี่นี่ตัวตัวเด่นนี่เห็นบ่ หากับหกจังสิหากับหกกับมานำกัน แตกทั้งบนแตกทั้งล่างอย่างรอบนี้นี่ รอบนี้ก็เขาวัดสุดตัวเลยตัววิ่ง เขาวัดสุดตัวแต่ว่าจะไปบนไปล่างนะ ติดตามเมืองดีๆพี่น้องสำหรับแนวทางของวันศุกร์นี่นี่เจ็ดกับแปดนี่แต่ว่าปูจับคู่แปดไล่หลายพี่น้องนะแปดมีทั้งสามตัวอ่ะเห็นไหมคะแคปภาพนะคะ ฝากตอน เอฟ ซี ทางเพจทางอ่าช่อง YouTube แต่ถ้าตัวกันเบิ้ลก็ศูนย์ศูนย์สองสองหกหกสองสองนี่ทิมบ่ได้สังเกตเบิ่งปูจับมาสู่รอบเลยพี่น้องสองสองแต่ว่าก็ออกดูอีหลีเนาะสองสองนี่อ่าชุดเบิ้ลนะศูนย์ศูนย์สองสองหกหกตัวเด่นแปดแปด <laughs> บ่หลายบ่หลายคู่หรอกของปูหาเจ็ดแปดเพิ่นก็จะให้มาสี่คู่สี่หางจังซี่แหละพี่น้องเข้าคือเข้าหลุดคือหลุด เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่เพิ่นก็เอาไปพิจารณาก่อนหมู่นะคะ ออกห้าห้าหนึ่งสี่นะรอบที่แล้วแล้วก็ห้าห้าแตกห้าห้าอ่ารอบนั้นจับห้าสี่อืมอ่าจะท้ายคลิปหรือยังจะท้ายคลิปแล้วเอาพี่น้องใครที่ยังไม่ได้แคปภาพเดี๋ยวสิว่าบ่เห็นสี่คู่สี่หางอยู่เทิงๆนี่พี่น้องนี่ตัวเด่นน่ะงบหน่อยตามตัวเด่นแต่ว่าชุดเบิ้ลนี่เป็นตัวกันแต่บางคนอาจจะมักเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดแปดแปดเก้านะคะเอาแคปภาพนะคะเด้อเดี๋ยวสิว่าบ่เห็นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าปูให้มาแล้วให้ไว้ก่อนออกเป็นของวันศุกร์เป็นของวันศุกร์ที่สิบเจ็ดวันแน่เนาะพี่น้องเนาะอาจจะแตกอาจจะแตกต่อสามงวดซ้อนรอบก้อนหน้านั่นก็แตกแตกแล้วแตกอีกแต่ว่า เอฟ ซี ก็อาจจะเวลาแตกเรายังไม่ได้ต่อแต่ว่ารอบนี้ต่อเนื่องมายาวนานเขาตรงพร้อมพี่น้องวันศุกร์นี่ถ้าแตกอีกก็จักสิคือหยังเฮ่จน อ่ะนะ ใครที่ติดตามแนวทางลาวพัฒนาอยู่ กะให้เฮงๆปังๆนะให้เฮงๆหมานๆผู้ใดที่ตามปูหาเจ็ดแปด นะงบน้อยก็ห้ามพลาด ฝากตอน ตอนค่ำๆแลงๆนี่นะพี่น้องช่วงๆบ่ายๆเนาะค่ะเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ใครเห็นคลิปก็ขอให้เฮงๆปังๆให้เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ